เจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแบบใหม่ ใช้บัตร ประชาชนรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ จะถอนเป็นเงินสดออกมาได้อย่างไร ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้มีสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สงสัยคือวงเงินที่ภาครัฐให้เงิน ช่วยเหลือ ทั้งค่าซื้อสินค้าอุปโภค บริโภคค่าก๊าซหุงต้มค่าเดินทาง เงินผู้สูงอายุ และเบี้ย ผู้พิการ วงเงิน ไหนสามารถกดเงินออกมาจากตู้ ATM ได้ วงเงินที่กดเงินสดออกจากตู้ ATM ได้ 1. เงินเบี้ยผู้พิการ 2. เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ หากต้องการกดเงิน ทั้งสองกลุ่มนี้ออกมาเป็นเงินสด จะกด ได้อย่างไร ต้องบอกก่อนว่าโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อปี 2565 เป็นรอบใหม่ ผู้ที่ผ่านการ ตรวจสอบคุณสมบัติจะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตร ประชาชนและ จะต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน 13 หลักและภาครัฐจะ โอนวงเงินช่วยเหลือเข้ามาในบัตรประชาชนที่มีเลข 13 หลักเท่ากับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบ ใหม่นี้จะเป็นบัตร ประชาชนนั่นเองส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าที่เคย เปิดลงทะเบียนเมื่อปี 2560 ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว ดังนั้นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าไม่สามารถใช้งานได้ อีกต่อไป ส่วนวิธีกดเงินสดออกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในรูปของบัตรประชาชนสามารถทำได้ไหม คำตอบคือไม่สามารถใช้บัตร ประชาชนไปกดเงินสดออกจากตู้ ATM ได้แต่ที่ทำได้คือคนที่มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้รับเงินเบี้ยผู้พิการและผู้สูงอายุสามารถเอาบัตร ATM ของธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักไปกดเงินสดออกมาได้ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ